สวัสดีค่ะ วันนี้ทำไข่พะโล้ใส่น่องไก่นะคะ เราไม่มีหมู เรามีไก่ เราก็ทำได้ ปอกไข่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เครื่องพะโล้ เราหมักไก่ใส่เครื่องใส่ซอส ใส่พริกไทย ใส่น้ำตาล ตามชอบ เรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดแล้วเราจะเอาลงนะคะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวใส่หัวหอมก่อนนะคะ ไก่ลงแล้วค่ะ เอาเครื่องพะโล้ลงไปด้วยเลย ง่ายๆ ไม่ต้องห่อเลย คราวนี้เราก็รอให้ไก่สุกเดือดก่อนนะคะ ไข่เราจะใส่ตามหลังค่ะ ช้อนฟองมันออกด้วยนะคะ ใส่ไข่ลงไปเป็นอันเสร็จแล้วจ้า ไข่พะโล้บ้านๆของเรา กับน่องไก่ ผัดกะเพราเผ็ดๆอีกหนึ่งจานค่ะ เราใส่ใบโหระพาแทน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
That'll pick up again tomorrow morning as the cold front pushes through the region. Doesn't look like it's that big of a deal. In fact, it looks like it's going to be mostly morning rain, but then by some afternoon clearing, we could get
เสร็จแล้วจ้า อาหารมื้อนี้ อาหารไทยๆ ไข่พะโล้ ผัดกะเพรา เผ็ดเผ็ด เชิญแซ่บจ้า